ยืมกระบะเพื่อนซิ่งฝ่าสายฝนแล้วก็ไปชนระเนระนาดโดนชนกันไป4คันรวดค่ะ
อ้าว อืม
จุดเกิดเหตุนะคะสภาพ
อืม
เป็นกระบะแต่งซิ่งเนี่ยค่ะสีน้ำเงินดำ
อือฮึ
คันนี้ชนท้ายเก๋งคันหน้าอยู่นะคะยุบเข้าไปถึงห้องเครื่องเลยเกิดขึ้นช่วงบ่าย 2:40 ค่ะเส้นทางข้างๆโรงพยาบาลหาดใหญ่สงขลา รับแจ้งอุบัติเหตุเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปทันทีนะคะ โชคดีไม่มีใครเจ็บเพราะว่าเจ้าของรถแต่ละคันจอดรถไว้เฉยๆค่ะเข่าทรุดเลยอะไรเนี่ยจอดอยู่ดีๆรถพังเฉยเลย เราชนทีชนยับเลยนะคะ
ครับ
โอ้โหบางคันไม่รู้ต้องขายซากหรือเปล่า
อืม
ดูสภาพสิ
นี่ยาริสคันนี้หนักหนาจริง
หนักจริง แล้วตอนนี้ก็ชนเสียหายไป4คันคันแรกเป็นเก๋งขาวได้รับความเสียหายช่วงท้ายพังยุบเข้าไปเลยไปถึงเพลาล้อหลังอ่ะ
อืม
อันนี้หนักเลยนะคะ
ครับ
ถ้าไม่มีประกันนี่จ่ายอ่วมมากอ่ะโอ้ส่วนรถที่คันอื่นๆก็พุ่งชนเสียหายไปอยู่เหมือนกัน คันที่2เป็นกระบะขาวค่ะโดนชนพังเหมือนกันเสียหายเพราะว่าเก๋งไปชนท้ายเขาอีกทีหนึ่ง
ครับ
ก็มีกระบะอีกคันนึงนะสีเขียวเป็นคันที่3ค่ะเสียหายที่ฝาท้ายกระบะพังยุบเข้าไปเล็กน้อยคันที่4ค่ะเป็นกระบะดำค่ะ แม่รู้ข่าวปั๊บมาเลยค่ะมาหาลูกทันทีเลยนะคะตกใจทำอะไรไม่ถูกค่ะแม่ก็หาเช้ากินค่ำ